PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเนื้อหาจากหลักสูตรหนึ่งนะคะ ชื่อ From Blueprint to Bioreactor ค่ะ เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากเลย เพราะออกแบบมาเพื่อวิศวกรเลย ที่อยากจะเอ่อก้าวเข้ามาในสายงานเทคโนโลยีชีวภาพ หลักสูตรนี้จะพาเราไปดูประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญของชีววิทยาสังเคราะห์ แต่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะ เขาเน้นเลยว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไง ให้สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเป็นเหมือนเอ่อโรงงานเซลล์ที่ผลิตได้จริง ๆ ในสเกลอุตสาหกรรมอะค่ะ
ใช่ครับ คือหัวใจสำคัญเลย คือการเชื่อมโยงองค์ความรู้พื้นฐาน ตั้งแต่ ดี เอ็น เอ ที่เรามองว่าเป็นพิมพ์เขียว แล้วก็มี อาร์ เอ็น เอ เป็นเหมือนใบสั่งงาน ให้โปรตีนซึ่งเป็นเครื่องจักรทำงานในโรงงาน ซึ่งก็คือตัวเซลล์เอง จนไปถึงการผลิตจริง ๆ ที่ต้องเออควบคุมด้วยมาตรฐานสำคัญอย่าง จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice ซึ่งเน้นมาก ๆ เรื่องความสม่ำเสมอ consistency การตรวจสอบย้อนกลับได้ traceability แล้วก็เรื่องคุณภาพ quality ครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักเลย
อืม ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาลองไล่เรียงกันดูไหมคะว่าจากไอเดียพิมพ์เขียวไปสู่โรงงานชีวภาพจริง ๆ เนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางบ้าง จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คงการค้นพบโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนเราได้แผนผังของสิ่งมีชีวิตมาอยู่ในมือ แต่การมีแค่แผนผังอย่างเดียว มันก็คงยังทำอะไรได้มากหรือเปล่าคะ กว่าจะเริ่มแก้ไขหรือสร้างอะไรจากมันได้จริง ๆ เนี่ย ต้องรอถึงเมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ การเข้าใจโครงสร้างนี่เป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ แต่กุญแจดอกถัดมาที่ทำให้เราเริ่มทำอะไรกับมันได้จริง ๆ ก็คือเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ สายผสม หรือ Recombinant ดี เอ็น เอ นะครับ ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม อันนี้มันเหมือนกับเราได้เอ่อกรรไกรกับกาวมาใช้กับ ดี เอ็น เอ เลย คือเราสามารถตัดยีนที่เราสนใจ แล้วเอาไปแปะใส่ในสิ่งมีชีวิตอื่นได้ ตัวอย่างคลาสสิกที่พูดถึงบ่อยๆ ก็คือการเอาเอ่อยีนอินซูลินของมนุษย์ไปใส่ในแบคทีเรีย ให้แบคทีเรียผลิตอินซูลินให้เรา นี่คือยุคแรก ๆ ของการประยุกต์ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมเลยครับ
เอ่อชิ้นส่วนยีนที่เราตัดมามันอาจจะเล็กมากๆ หรือมีปริมาณน้อย การจะเอาไปใช้งานจริงก็น่าจะต้องมีวิธีเพิ่มจำนวนมันก่อนใช่ไหมคะ ตรงนี้เองหรือเปล่าคะที่เทคนิค พี ซี อาร์ ที่พัฒนาขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เข้ามามีบทบาท เหมือนเป็นเครื่องถ่ายเอกสารสำหรับ ดี เอ็น เอ โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พี ซี อาร์ หรือ Polymerase Chain Reaction เนี่ย มันทำให้เราสามารถเพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ ชิ้นเล็ก ๆ ที่เราสนใจให้มีจำนวนมหาศาลได้ในเวลาไม่นาน การที่เรามีทั้งเครื่องมือตัดแปะ recombinant ดี เอ็น เอ และเครื่องมือขยายจำนวน พี ซี อาร์ เนี่ยแหละครับ ที่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย จากเดิมที่เราอาจจะแค่ดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่แล้วนิดหน่อย กลายเป็นการที่เราสามารถออกแบบและสร้างระบบชีวภาพใหม่ๆ ขึ้นมาได้ตามที่เราต้องการมากขึ้น ซึ่งนี่แหละครับ คือแก่นของสิ่งที่เรียกว่า ชีววิทยาสังเคราะห์หรือ synthetic biology
อืม พอพูดถึงการออกแบบและสร้างนี่ฟังดูเหมือนงานวิศวกรรมมาก ๆ เลยนะคะ ที่มีคนพูดถึงแนวคิด BioBricks นี่คือความพยายามจะทำให้ชิ้นส่วนทางชีวภาพ มันมีมาตรฐานเหมือนพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ อย่างที่เขาชอบยกตัวอย่างวงจรพันธุกรรมง่ายๆ เช่น toggle switch หรือ Respressulator นะคะ
ใช่ครับ แนวคิด BioBricks ก็คือความพยายามสร้างชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ มาตรฐานขึ้นมา เช่นพวกโปรโมเตอร์ ยีน เทอร์มิเนเตอร์ ที่เราสามารถรู้คุณสมบัติมัน แล้วเอามาประกอบกันเป็นวงจรที่ซับซ้อนขึ้นได้ เหมือนการต่อเลโก้ แต่เป็นเลโก้ชีวภาพ ส่วน Toggle Switch ก็คือวงจรที่ทำหน้าที่คล้ายๆ สวิตช์เปิดปิดการแสดงออกของยีน หรือ Respressulator ที่สร้างสัญญาณแบบเป็นคาบ คล้ายๆ นาฬิกาชีวภาพ พวกนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเราเริ่มจะเขียนโปรแกรมการทำงานให้เซลล์ได้แล้ว กระบวนการพัฒนาพวกนี้เขาก็มักจะใช้หลักการที่เรียกว่า Design Build Test Learn Cycle หรือ ดี บี ที แอล คือออกแบบสร้างขึ้นมา ทดสอบดูผล แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้กลับไปเรียนรู้เพื่อปรับปรุงการออกแบบวนไปเรื่อยๆ ครับ
แต่การประกอบชิ้นส่วนชีวภาพแบบเนี้ย มันจะคาดการณ์ผลได้แม่นยำเหมือนต่อเลโก้จริงๆเหรอคะ เพราะว่าระบบชีววิทยามันดูซับซ้อนกว่ากันเยอะเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ อันนี้คือความท้าทายสำคัญเลย ระบบชีวภาพมันซับซ้อนกว่า มีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ เยอะกว่าระบบวิศวกรรมทั่วไปแน่นอนครับ การคาดการณ์ผลจากการออกแบบหรือ predictability เนี่ยยังเป็นเรื่องท้าทาย แต่ว่าเอ่อเครื่องมือใหม่ๆ มันก็ช่วยได้เยอะขึ้นมาก จุดเปลี่ยนสำคัญที่น่าตื่นเต้นมากๆ ในช่วงหลังๆ ก็คือการมาถึงของเทคโนโลยี CRISPR ครับ CRISPR แคส ไนน์ นี่มันทำให้การแก้ไขยีนในตำแหน่งที่เราต้องการทำได้ง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็เอ่อมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมากๆ อาจจะเปรียบเทียบได้ว่าเหมือนเรามีฟังก์ชันค้นหาและแทนที่สำหรับโค้ดพันธุกรรมเลยทีเดียว
โอ้โห CRISPR นี่ถือว่าเปลี่ยนเกมเลยนะคะ แล้วพอมี CRISPR รวมกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ด้วย มันยิ่งทำให้การพัฒนาเร็วขึ้นไปอีกไหมคะ
แน่นอนครับ CRISPR มันไม่ได้มาเดี่ยวๆ แต่มันทำงานร่วมกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่พัฒนาขึ้นมามากในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน อย่างเช่นเทคโนโลยีการอ่านลำดับเบสยุคใหม่ หรือ Next Generation Sequencing ที่ทำให้เราอ่านพิมพ์เขียว ดี เอ็น เอ ได้เร็วและถูกลงมาก ๆ การสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ที่เราสามารถสั่งสร้างสาย ดี เอ็น เอ ตามแบบที่เราต้องการได้ รวมถึงพวกระบบอัตโนมัติ Automation ในห้องแลบ และการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาช่วยในการออกแบบ วิเคราะห์ข้อมูล และทดสอบสมมติฐาน ทั้งหมดนี้มันทำให้วงจร Design Build Test Learn ที่ว่าเมื่อกี้มันหมุนได้เร็วขึ้นมากๆครับ การพัฒนาโรงงานเซลล์ต้นแบบในห้องปฏิบัติการก็เลยทำได้เร็วขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ฟังดูดีมากเลยค่ะในห้องแลบ แต่ว่าความสำเร็จในหลอดทดลองหรือในถังหมักเล็ก ๆ เนี่ย พอมันต้องขยายไปผลิตจริงในสเกลใหญ่ ๆ ระดับอุตสาหกรรม ในถังหมักเป็นหมื่นๆลิตร มันน่าจะคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมคะ จุดนี้น่าจะเป็นบทบาทสำคัญของวิศวกรที่ต้องเข้ามาแก้ปัญหาเยอะที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ นี่คือความท้าทายสำคัญที่เรียกว่าการขยายขนาดการผลิต หรือ scale up และตรงนี้แหละครับ ที่หลักการ จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice ที่พูดถึงตอนต้น เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เราต้องมั่นใจว่าโรงงานเซลล์ที่เราออกแบบมาอย่างดีใน lab เนี่ย พอเอาไปเลี้ยงในถังขนาดใหญ่ มันจะยังทำงานได้ดีได้ผลผลิตที่สม่ำเสมอเหมือนเดิม มันต้องมีการควบคุมสภาวะแวดล้อมในถังหมักอย่างแม่นยำ ทั้งอุณหภูมิ พี เอช ออกซิเจน การให้อาหาร ต้องจัดการเรื่องความเสถียรของสายพันธุ์ strain stability ไม่ให้มันกลายพันธุ์หรือประสิทธิภาพลดลงเมื่อเลี้ยงไปนานๆ มีการสร้างธนาคารเซลล์ Cell Bank ที่ได้มาตรฐาน มีกระบวนการผลิตที่ผ่านการทดสอบ validation อย่างเข้มงวด รวมถึงการควบคุมคุณภาพ quality control ของผลิตภัณฑ์และกระบวนการทำให้บริสุทธิ์ purification เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดครับ
นึกภาพตามแล้วเห็นเลยค่ะ อย่างตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ก็คือการผลิตยาต้านมาลาเรียอาร์เตมิซินินด้วยยีสต์ที่ดัดแปลงพันธุกรรมใช่ไหมคะ ที่แต่เดิมต้องสกัดจากพืช ซึ่งเอ่อผลผลิตไม่แน่นอน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการผลิตในถังหมักขนาดใหญ่ได้สำเร็จ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นความสำเร็จที่เป็นหมุดหมายสำคัญเลย หรือการผลิตสารเคมีชีวภาพอื่น ๆ เอนไซม์สำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ หรือแม้แต่วัคซีนบางชนิด ก็ล้วนต้องผ่านความท้าทายในการ scale up แล้วก็ต้องมีการควบคุมคุณภาพตามหลัก จี เอ็ม พี อย่างเข้มงวดทั้งนั้นครับ
สรุปแล้วนะคะ เส้นทางนี้มันเริ่มจากการเข้าใจพิมพ์เขียวของชีวิตคือ ดี เอ็น เอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาเครื่องมือมา ทั้งเครื่องมือตัดแปะยีน Recombinant ดี เอ็น เอ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เครื่องมือถ่ายเอกสารยีน พี ซี อาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จนมาถึงยุคของการออกแบบและสร้างระบบชีวภาพ ด้วยแนวคิดแบบ BioBricks แล้วก็มีเครื่องมือที่ทรงพลังอย่าง CRISPR เข้ามาช่วย แต่ทั้งหมดนี้เอ่อมันจะเกิดขึ้นจริงในเชิงพาณิชย์ได้เลย ถ้าหากขาดการเชื่อมโยงไปสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรม ที่ต้องเจอความท้าทายเรื่อง Scale Up แล้วก็การควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี
ครับผม แล้วถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิดนะครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ การที่เราเอาหลักการทางวิศวกรรมมาประยุกต์ใช้กับชีววิทยาเนี่ย มันทำให้เราสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ แล้วถ้าเราก้าวไปอีกขั้นล่ะครับ ลองนึกภาพการใช้ เอ ไอ มาช่วยออกแบบโปรตีนที่มีฟังก์ชันซับซ้อนมาก ๆ ที่ธรรมชาติอาจจะไม่เคยสร้างขึ้นมาเลย หรือแนวคิดเรื่องระบบ cell-free คือใช้แค่เครื่องจักรชีวภาพ พวกเอนไซม์ไรโบโซม ข้างนอกเซลล์เลย โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งมีชีวิตทั้งเซลล์ในการผลิต การผลิตในอนาคตมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปได้ขนาดไหน นี่เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกก้าวของการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ มันก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ทั้งในด้านความปลอดภัยทางชีวภาพ biosafety และประเด็นทางจริยธรรม ethics ที่เราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบควบคู่กันไปด้วยเสมอ
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า ขีดจำกัดของโรงงานชีวภาพที่เรากำลังสร้างกันอยู่นี่ มันจะขยายขอบเขตออกไปได้ไกลแค่ไหนในอนาคตนะคะ